สวัสดีครับ ผมนาย Te Kritsada คิ้ว วันนี้จะมาทำใบงานที่ 7 นะครับ การควบคุมระดับน้ำ Water Tuner Level Control นะครับ
ยอดศรีกุล วันนี้จะมาทดลองใบงานที่
อันนี้จะเป็น ladder คร่าวๆนะครับ
9 นะครับ
ตามใบงานที่ 7 เราเปิดมาที่
การควบคุมเครื่อง ผสมของเหลวนะครับ
CX Designer นะครับ ตอนนี้ ที่เราทำมันไว้แล้ว
Automatic
กดมาที่ Choose Test นะครับ
Velocity of Liquid Gradient
กด Start รอสักครู่นะครับ
Control นะครับ มาทดลองเลยครับ ตอนนี้ที่ผมเขียนโปรแกรมไว้นะครับ
ขึ้นมาแล้วครับ
เรามาทดลองเลยครับ
กดใบงานขึ้นมา ตามใบงานนะครับ ในน้ำมี ในระบบมีถังน้ำ2ใบนะครับ
ตอนแรก ถังไม่มีของเหลวอะไรในถัง
ใบบนเติมน้ำด้วย ปั๊ม
Y 1 Y 2 Y 3 Y 4
ใบล่าง
off
เติมน้ำด้วย วาล์วนะครับ
water off
ในตอนแรก
แล้วหัววัด Y 1 Y 2 Y 3 off
ถังล่างไม่มีน้ำ ถังบนก็ไม่มีน้ำนะครับ
เริ่มต้นที่
S4 on S2 จะ on
start motor เปิดแล้วก็ off
ขออภัยครับ S4 on กับ S2 on นะครับ
Y 1 Y 2 on สาร AB
แล้วก็ S1 off กับ
ไหลลงถังจน ได้ระดับ
S3 off นะครับ
L3 L2 off
วาล์วจะเปิด
วาล์ว
เติมน้ำเข้าถังล่าง
1
ได้ระดับพอประมาณ
on
S4 จะ off นะครับ
พามพามพาม
ปั๊มจะยังทำงานสูบน้ำ สูบขึ้นถังบนเมื่อถังบน เริ่มมีน้ำ S2 off นะครับ
จนได้ระดับ
ปั๊มจะยังคงทำงานต่อไป เมื่อน้ำในถังบนเต็ม S1 จะ on นะครับ ปั๊มจะหยุดการทำงาน ในขณะเดียวกันถังล่างถูกเติมน้ำ จนเต็ม S3 จะ on นะครับ
3 2
วาล์วก็จะปิด ไม่เติมน้ำเข้าถังล่าง เมื่อถังบนถูกน้ำถูก
วาล์ว
เมื่อถังบนน้ำถูกใช้ไปแล้ว S1 ก็จะ off นะครับ
วาล์ว
ปั๊มจะยังไม่มีน้ำ
Y 3 off water level 0
ขึ้น ขออภัยครับ
L
ปั๊มจะยังคงไม่ปั๊มน้ำขึ้น ถังบน จะเริ่มปั๊ม ก็ต่อเมื่อน้ำอยู่ในระดับต่ำสุด S2 จะ on นะครับ ในลักษณะเดียวกัน เมื่อถังล่างถูก ปั๊มน้ำออกไป ระดับน้ำลดลง S3 จะ off นะครับ จะยัง ไม่เติมน้ำจนกว่าระดับ จะมาอยู่ในที่ตำแหน่งต่ำสุด S4 จะ on นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายชายยอดศรีกุลวันนี้จะมาทดลองใบงานที่ 9นะครับ
S4 จะ on
การควบคุมของ
การทำงานหมุนเวียนตามขั้นตอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใบงานที่ 7
ยี่
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ